กราบเรียนท่านประธานกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศและท่านคณะกรรมการมูลนิธิทุกท่านนะครับรวมไปถึงยินดีต้อนรับครับนะครับท่านผู้สนใจนะครับและผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมนะครับการประชุมวิชาการในงานอรุณสรเทศลำลึกครับซึ่งในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับก็เรียกว่าจัดต่อเนื่องกันมานะครับกว่า สิบเก้า ปีนะครับที่ที่จัดงานประชุมวิชาการลักษณะนี้นะครับโดยในปีนี้ครับ นะครับจะมีการประชุมวิชาการในเรื่องผลกระทบของอาคารสูง ในชุมชนเมืองนะครับในมุมมองทางด้านผังเมืองทางด้านสิ่งแวดล้อมครับและรวมไปถึงแนวคิดเกี่ยวกับอาคารเขียวครับซึ่งนับว่าเป็นประเด็นนะครับที่ค่อนข้างตอบสนองนะครับหรือตอบโจทย์กับกับความสนใจนะครับในชุมชนเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครของเราในปัจจุบันนะครับซึ่งมีการขยายตัวนะครับของสิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างที่ที่เพิ่มขึ้นนั้นนะฮะก็ค่อนข้างที่จะกระจุกตัวอยู่ซะด้วยนะครับดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นของอาคารสูงเหล่านี้แน่นอนครับน่าจะเป็นประเด็นที่พวกเราหลายๆคนนะครับควร สนใจนะครับรวมรวมไปถึงนะครับสิ่งต่างๆที่น่าจะได้จากวันนี้เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะส่งผลหรือ voice นะครับไปสู่นะครับภาคส่วนภาครัฐหรือภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยพรผู้ประเสริฐนะครับท่านหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับรวมไปถึงท่านยังเป็นกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศด้วยนะครับได้ให้เกียรติครับกล่าวรายงานประวัติความเป็นมาของมูลนิธินะครับรวมไปถึงกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมวิชาการครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณอาจารย์พิสุทธิ์ครับ ขออนุญาตกล่าวถึงผมขออนุญาตเริ่มกล่าวถึงประวัติของมูลนิธิอรุณสรเทศนะครับ หลังจากที่ท่านศาสตราจารย์ อรุณสรเทศหายป่วย จากการเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นิสิตเก่าของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านกลุ่มหนึ่งนะครับจึงดำริที่จะร่วมกันสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้เป็นที่ได้รำลึกถึงพระคุณด้วยความกตัญญู กตเวทิตาต่อท่านอาจารย์อรุณสรเทศที่เคารพรักเป็นอย่างยิ่ง นะครับและเพื่อเชิดชูชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านอาจารย์อรุณซึ่งในอดีตท่านได้เคยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์อธิการบดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการวิชาชีพวิศวกรรม เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมของประเทศชาติอย่างสม่ำเสมอนะครับดังนั้น คณะศิษย์กลุ่มนั้น ได้ขอความร่วมมือจากคณะกรรมการอำนวยการสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในสมัยนั้นนะครับซึ่งมีท่านดรอานัทอาภาภิรมเป็นนายกสมาคมและมีคุณพงศักดิ์จิรชัยประวิทย์เป็นเลขาธิการสมาคม ได้ร่วมกัน รณรงค์หาทุนเพื่อก่อตั้งมูลนิธิอรุณสรเทศเป็นผลสำเร็จในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีทุนจดทะเบียนเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้าน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับสถานที่ตั้งแห่งแรกก็อยู่ที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถนนพญาไทปทุมวันกรุงเทพนะครับโดยปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครับ วัตถุประสงค์ของมูลนิธิอรุณสรเทศหลักๆมีอยู่ห้าข้อนะครับ ข้อแรกคือสนับสนุนการเรียนการสอนการฝึกอบรมวิชาชีพวิศวกรรม ข้อที่สองคือสนับสนุนการวิจัยการพัฒนาด้านวิศวกรรม ข้อที่สามคือสนับสนุนการเผยแพร่ทางวิชาการด้านวิศวกรรมศาสตร์สู่ประชาชน ข้อที่สี่คือให้ทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ขาดแคลนและข้อสุดท้ายคือดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมมือกับองค์กรองค์กรการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ท่านประธานท่านแรก นะครับก็คือท่านอาจารย์อรุณท่านเองนะครับท่านดำรงตำแหน่งจนกระทั่งถึงวันที่ ท่านถึงแก่อนิจกรรมในวันที่สิบสี่มิถุนายน สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับท่านประธานท่านถัดมาท่านท่านที่สองซึ่งซึ่งเป็นประธานจนถึงปัจจุบันนี้คือพระท่าน พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ซึ่งท่านก็ได้ให้เกียรติมาในวันนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมหลัก ของมูลนิธิอรุณนะครับมีอยู่หลายประการด้วยกัน ผมขออนุญาตเริ่มเล่าให้ท่านฟังว่ามีกิจกรรมหลักๆใดบ้างนะครับ ประการแรกนะครับกิจกรรมหลักของของมูลนิธิก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจนถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มูลนิธิได้ให้ทุนการศึกษาแก่นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีปีละสี่ทุนทุนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับระดับปริญญามหาบัณฑิตหรือปริญญาโทปีละหนึ่งทุนทุนละ สองหมื่น บาทนะครับและตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันก็จะมีการขยายเพิ่มจำนวนทุนและจำนวนเงินคือให้ทุนในระดับปริญญาตรีปีละเป็นห้าทุนนะครับทุนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและระดับปริญญาปริญญาโทปีละสองทุนทุนละ สามหมื่น บาทนะครับ ประการต่อมาที่เป็นกิจกรรมหลักก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับได้นำเงินทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนเงิน ห้าแสน บาท โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชทรงทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมของทุกปีเป็นวันอรุณสรเทศรำลึกซึ่งก็คือวันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ กิจกรรมหลักก็คือกิจกรรมวันนี้แหละครับเป็นการจัดเผยแพร่วิชาการด้านวิศวกรรมโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเป็นครั้งแรก ต่อเนื่องจัดทุกปีนะครับจนถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่สิบเก้า จัดมาทั้งสิ้นรวมแล้วสิบเก้าครั้งแล้วนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องจะจะบรรยายถึงเรื่องเอ่อผลกระทบของอาคารสูงในชุมชนเมืองในในด้านผังเมืองด้านสิ่งแวดล้อมและแนวคิดเกี่ยวกับอาคารเขียว นะครับนี่ก็ก็ก็เป็นประวัติคร่าวๆของมูลนิธิท่านอาจารย์อรุณสรเทศที่เป็นที่เคารพรักของพวกเรานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ชัยพรครับ ลำดับต่อไปนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรบุญสมเลิศหิรัญวงศ์ครับซึ่งท่านเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศด้วยนะครับได้ให้เกียรติกล่าวรายงานการประชุมวิชาการอรุณสรเทศรำลึกในครั้งที่สิบเก้าครับขอเรียนเชิญครับ
กราบ เรียน พณพลอากาศเอกกำธน สินธวานนท์องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมในนามคณะกรรมการจัดงาน อรุณสรเทศรำลึกครั้งที่สิบเก้า ขอขอบพระคุณพระท่านองคมนตรี เป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการบรรยายพิเศษ ซึ่งมูลนิธิอรุณสรเทศร่วมกับ ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม และคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดเพื่อเป็นการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่กำหนดไว้ กล่าวคือ สนับสนุนเผยแพร่วิชาการ การวิจัย การพัฒนาด้านวิศวกรรมศาสตร์ นอกเหนือจากการให้ทุนการศึกษาแก่นิสิต คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประจำทุกปี และเพื่อรำลึกถึงพระคุณและเชิดชูชื่อเสียงเกียรติคุณของท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรุณสรเทศ อดีตคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ อดีตอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งท่านได้ทำคุณประโยชน์ในด้านต่างๆ แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประเทศชาติเป็นอย่างมาก ปกติการจัดงานวันอรุณสรเทศรำลึก จะจัดในวาระคล้ายวันเกิดของท่านคือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หรือวันที่ใกล้เคียงของทุกปี โดยเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันต่างๆมาให้ความรู้แก่ผู้ฟัง นำเสนอวิวัฒนาการที่ทันสมัย เพื่อเผยแพร่ในวงกว้างแก่ประชาชน และผู้สนใจ สำหรับในปีนี้ จัดให้มีการประชุมวิชาการเรื่องผลกระทบของอาคารสูงในชุมชนเมือง สิ่งแวดล้อมและแนวคิดอาคารเขียว โดยได้รับเกียรติจาก คุณรัชทิน สยมานนท์ อดีตอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิด้านการผังเมืองในคณะกรรมการจัดการจราจรทางบก คุณจักรพันธ์ ภวังครัตน์ ประธานสาขาวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ กรรมการมูลนิธิอาคารเขียวไทย สถาบันอาคารเขียวไทย และ ประธานอนุกรรมการจัดทำเกณฑ์อาคารเขียวไทย และท่านสุดท้าย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรัน เตชะเสน จากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการประชุมวิชาการครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผม ขอกราบเรียนเชิญ พณพลอากาศเอกกำธล สินธวานนท์ องคมนตรี กรุณากล่าวเปิดการสัมมนาวิชาการงานอรุณสรเทศรำลึก ครั้งที่ สิบเก้า ขอขอบพระคุณครับ
มูลนิธิของอาจารย์อรุณสรเทศนั้นน่ะ ก็เป็นเรื่องที่เรา รวบรวมใจกันก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้น ในชื่อของอาจารย์ แล้วก็ อาจารย์เป็นอาจารย์ท่านแรก ที่นำ เรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาให้เป็นจุดที่สนใจ เพราะสาขาวิศวกรรมก็มีไฟฟ้าช่างกลโยธาเมืองแร่ว่าไปตามเรื่องนะครับ แต่ปัญหาของเราที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในสาขาใดสาขาหนึ่งโดยเฉพาะ มันเกิดขึ้นที่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันโยงกันไปหมด และการแก้ไขนั้นน่ะ ก็ไม่อาจใช้วิชาการใดวิชาการหนึ่งไปแก้ไขได้ ก็ต้องใช้หลายอย่างประกอบกันมากน้อยแล้วแต่เรื่อง เพราะงั้นไม่เป็นอิสระ งั้นไอ้คำนี้เพิ่งมาเกิดขึ้นแล้วก็ยกขึ้นเป็นคณะเป็นอะไรก็อะไรนะแล้วก็ได้ ให้เกียรติท่านอาจารย์อรุณเป็นท่านแรก ที่ท่านได้เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ มันสิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นเรื่องสิ่งสำคัญ มูลนิธิของเราเมื่อตั้งมาแล้วก็พยายามทำประโยชน์อย่างน้อยสามอย่าง คือ เรื่องแรก ก็หาเรื่องทางวิชาการที่เกี่ยวกับช่าง แต่ก็ไม่ใช่ช่างโดยตรงที่จะมาพูดกัน เพราะงั้นผู้ที่เขาร่วมประชุมนอกจากจะเป็นวิศวะ และไม่ใช่ก็ได้ อย่างเรื่องอาคารสูงเนี่ย ไม่ใช่มานั่งคิดออกแบบตึกสูงๆจะทำอะไรยังไง แต่เราก็จะดึง เรื่องแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเราก็เห็นว่าโก้ดีกรุงเทพมีตึกสูงๆขึ้นเยอะ ก็ไม่รู้มันเกิดความเดือดร้อนแค่ไหน หรือมันเกิดความสะดวกสบายแค่ไหน ไอ้ความโก้คงมี เพราะความเจริญของบ้านเมืองก็คือการแสดงผลงานของทางช่าง จะมีสะพานยาวๆ มีถนนยาวๆ มีการติดต่อทางไกล ใช้ทางอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสาร ทั้งหมดที่ความเจริญของบ้านเมือง มาจากผลงานของทางช่าง มันต่างประเทศเขามาดูกรุงเทพเราแล้วเห็นตึกเยอะแยะก็คงคิดว่าก็คงจะเจริญดี แต่ไม่รู้คนที่อยู่เนี่ยบ่นเดือดร้อนอะไรว่าไงบ้างหรือเปล่า เพราะการพูดอันนี้นะนะ ผมหวังว่าท่านผู้อภิปรายก็คงจะเล่าให้ฟัง ถึงประเด็นต่างๆ ที่แล้วเรามีผังเมือง แต่เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลกันอย่างเต็มที่นัก เพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นโอกาสอันดี ว่าที่เรามีตึกสูงๆเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย ก็แล้วมันดีอย่างไร และไม่ดีอย่างไร ที่ไม่ดีเพราะอะไร ก็มองได้ทั้งสองแง่ ในแง่ทางช่าง ก็อาจจะนึกถึงว่าการที่จะนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ การที่จะนำเอาน้ำเข้าไปให้ใช้ให้พอ หรือการอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับทางช่าง มัน ควรจะคำนึงถึงอะไรบ้าง ตึกสูงๆควรจะอยู่ใกล้กันแค่ไหนห่างกันแค่ไหน ส่วนประชาชนผู้ใช้ ก็อาจจะรถติดกัน ที่จอดรถพอกันหรือไม่ ตึกสูงเป็นสิบสิบชั้นที่จอดรถมียังไง ถ้ามีเกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดเหตุอะไรต่ออะไรเนี่ย จะทำยังไง การจะย้ายข้าวของคนอะไรต่ออะไรเนี่ย นั่นพูดถึงในแง่ผู้ใช้งาน แต่ทั้งสองอย่างมันก็ประกอบกันทั้งทางด้านช่างและด้านผู้ใช้งาน เพราะงั้นเราจะไม่มองแต่เห็นว่ามีตึกสูงๆมาแล้วก็โก้ดี เราก็จะดูว่า บ้านเรา ควรจะสูงสูงเท่าไหร่ ตึกสูงควรจะห่างกันเท่าไหร่ บริการทางด้านจราจรเป็นยังไง ขนข้าวขนของมีอุบัติเหตุ ก็ลองฟังความเห็นท่าน ที่จะมาอภิปรายให้เราฟัง ส่วนท่านที่ไม่ใช่ช่างท่าน เป็นประชาชนที่มาอยู่อาศัย ท่านชอบอยู่หรือเปล่า หรือไม่ชอบอยู่เพราะอะไร ก็เป็นเรื่องความคิดทั่วๆไป เพราะงั้น มูลที่อาจารย์อรุณนะ หาประเด็นทำนองอย่างนี้ มาเป็นการประชุมทางวิชาการเป็นประจำทุกปี คือไม่ใช่แต่เรื่องโดยตรงของช่าง แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชนโดยทั่วไป ในละเกี่ยวข้องกับช่างด้วย ครับที่ผมกล่าวนำมาแค่นี้ก็เพื่อให้ท่านมองเห็นว่า ไอ้ตึกสูงก็โก้ดี ประหยัดพื้นที่ แต่ควรจะมีมากมีน้อยแค่ไหนยังไง แล้วก็ข้อคิดเหล่านี้ ผมก็ขอร้องท่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้ว อยากให้มีการบันทึกไว้ แล้วนำไปเผยแพร่ในที่อื่นไม่ใช่พูดเฉพาะพวกเรา สองสามร้อยคนเท่านั้นเอง เพื่อเขาจะมีความเห็นอย่างไร และผลที่สุด ไปสู่ผู้มีอำนาจ ที่มีอำนาจจะให้สร้างตึกที่ไหนยังไง ไม่ใช่ดูแต่เรื่องสวยงามดูอะไรอย่างเดียว เพื่อจะได้กำหนดกฎเกณฑ์เป็นเรื่องของเทศบาลเป็นเรื่องของผังเมือง เพื่อให้บ้านเมืองเรา สวยงามและเป็นประโยชน์ ประหยัด มีอาคารสูงๆครับผมเป็นแต่เพียงขอกล่าวนำแค่นี้ แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากร ซึ่งท่านคงเตรียมตัวมาเล่าเล่าอะไรเราฟัง เพื่อให้เกิดความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นช่างและไม่ใช่ช่าง แล้วก็คณบดีวิศวกรรมศาสตร์ได้กรุณาประชุมปรึกษาหาหัวข้อเรื่องขึ้นมา แล้วก็ในการจัดงานวันนี้ ท่านผู้หญิงวันพิมลสรเทศ ซึ่งเป็นภรรยาของท่านศาสตราจารย์อรุณสรเทศ ก็ได้เตรียมของขวัญ ที่จะมอบแก่วิทยากรและกรรมการ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ไม่ลืมที่ท่านพยายามนึกถึงทุกที ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมวิชาการ เรื่อง ผลกระทบของอาคารสูงในชุมชนเมือง ผังเมือง สิ่งแวดล้อม และแนวคิดอาคารเขียว ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเก้า ก็ขอ ให้งานดำเนินงานไปด้วยความสำเร็จอย่างดียิ่ง และเกิดประโยชน์ แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย รวมทั้งผู้มีอำนาจ ที่จะช่วยดูกำหนดกฎเกณฑ์ เรื่องอาคารเขียวของเรา ที่จะมีหรือไม่มียังไงต่อไป ก็ขอขอบคุณฮะ
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านพณท่านพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์ครับท่านประธานกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศครับ และลำดับต่อไปนะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานกรรมการนะครับท่านคณะกรรมการมูลนิธิอรุณสรเทศนะครับท่านวิทยากรครับรวมไปถึงคณาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับทุกท่านนะครับ ร่วมกันถ่ายรูปรวมสักหนึ่งรูปครับ ครับขอขอเรียนเชิญครับผมถ่ายภาพร่วมกันสักหนึ่งรูปครับ หลายๆท่านที่ที่มาร่วมงานประชุมวิชาการวันนี้นะครับอาจจะงงๆเล็กน้อยนะทำไมถึงมีต้องเป็นภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะจริงๆแล้วท่านศาสตราจารย์อรุณสรเทศนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับนะครับรวมไปถึงหนังที่ท่าน ท่านองคมนตรีนะท่านได้กล่าวไว้นะครับว่าท่านเป็นท่านแรกๆในประเทศไทยนะครับที่มองงานช่างนะครับหรือมองผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดจากงานทางด้านวิศวกรรมนะครับแล้วก็เป็นเป็นดำรินะครับหรือเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นในการก่อตั้งภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับซึ่งตอนแรกเรียกว่าสุขาภิบาลนะฮะแล้วปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมที่รับผิดชอบดูแลในการจัดการ ทรัพยากรธรรมชาติ